ราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านเลยผมอยู่กับผมอาชัญ สมานพันธ์อีกแล้วนะครับ เราก็จะมาเล่น บราเตด EP 2นะ แล้วผม แป๊บเดียวกูก็ทำ EP 2ซะละ <laughs> ยกเลิกครับ <coughs> ซึ่ง บราเตด EP 2เนี่ย ผมคิดว่าผมจะเล่นให้มัน ถึงแบบ ถึงด่าน2หรือ3ดี หนึ่งด่าน3อุ๊ยไม่หาย เฮ้ยไม่หายทุกคนเชี่ย มา เท่วนโอ้ my god โอ้ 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 my god เกือบตาย เกือบตายเดี๋ยวอันนั้นบอสเหรอ เมื่อกี้ผมเจอบอสทุกคน แต่บอสแม่งขาเกินโดนปืนกูยิงรัว มาเดี๋ยว นักแม่นปืน คู่เป็น อะไรวะ ไซตามะ ร่างถือปืน นับไซตามะร่างถือปืนเพราะว่า คนผู้นี้เขามี ความเร็วการยิงที่แม่งเหนือชั้นกว่าคนอื่นใช่ไหม โอ้ยเหี้ยปืนกลเหี้ยปืนกลทุกคนปืนกลปืนกล เอาปืนกล โอ้โหเชี่ยแรงคน นี่เดี๋ยวอุ้ยของเกือกการเลื่อลาดหมดเลย ไม่รู้พูดอะไรไปแค่ แต่ของดีจริง บอกเลย แซ่บ โอ้โห หมวกหมาป่าทำไมได้วะ โชคและบวก10โชคก็น่าเก็บไปก่อนนะผมยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ หน้าอกไม่เอาขายเอาอะไรดีคนเอาอะไรดีวะ แล้วผมจะเอาอะไรดีทุกคน การตอบสนอง อันนี้ก่อน ดีโอ้ มาขายสุดด้วย รีสเต็ตเลย เอาซื้อเนี่ยเนาะ ระยะโจมตีลดลงช่างมัน เฮ้ยโอ้เมื่อกี้ขยับไม่ได้มันไม่รู้เกมค้างหรือเป็นอะไรก็มันขยับไม่ได้ มันก็ครับ โหครับ ยิงรัวมากทุกคนแล้วก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวย่างก็ นักแม่นปืนอาชีพผม มาเด้ไอ้เงอไม่อยากเดินอีสัตว์เลยเหี้ย โอ้ แม่งกูจะไปเข้าไปใกล้สมัยไอ้ชาติ โอ้โหยิงรัวมากครับผมอ่ะยิงเข้าไปครับ โอ้ my god ปืนมัน minigun แบบ มันไม่ใช่ minigun แล้วนะไอเนี่ย ตอนนั้น EP ก่อน EP 1ตอนนั้นกูบอกว่าเป็น minigun ไหมกูว่าเนี่ย super minigun แม่ง ปืนหกกระบอกกับแม่งความสามารถที่เหี้ยไม่รู้ ถือได้หมดเชี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห my god เมื่อกี้เรา โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง อะไรดีวะปอดการหลบหลีก การหลบหลีก เอ้าก็หลบหลีกวะก็หลบหลีกแล้ว อะไรดี อันนี้กว่า นี่นี่นี่โอ้ มันเทพจริงๆเลย ไอ้ มาดูกันผมว่ามันจะเป็นไงครับผม ล้อเลี้ยว ล้อเลี้ยวเยี่ยวใส่ถุง เออ เราจะ มันเล่นถึง ด่าน20กันนะครับผม นะ ด่าน20หรือไม่ก็เล่นให้จบด่าน2ด่าน2มาเลยก็ได้ครับผม บอกเลยว่า มาที่กูยิงเก่ง นักเลงคีย์บอร์ดครับผม มาเด้มาเด้มึง ไม่ได้กันสักท่านะ โอ้โหของเรียรหัสเดือกาศอี โอ้โห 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 มึง minigun หรือมึงคืออะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โห กูนึกว่าปืนหาอะไรวะ ปืนนี่มันคือปืนอะไร ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้นะ มันก็คือปืนนั่นแหละ แต่ แล้วเมื่อกี้กูเป็นไร เชี่ย อันนี้มีของที่ห้ามพลาดทุกคน อะไรดี เอาจมูกดีกว่า เพิ่มโชค ดีแน่ โชคกลัวดีแน่ อันนี้อะไรก็ ประเด็นกระเด็นกระดอน รีสโตนนี่ อันนี้ก่อน ดี ช่วยแล้วกัน โอ้โห <coughs> ผมคิดว่านะคน อ่ะ เดี๋ยว Q&A เนี่ย ผมจะทำตอน กูพูด คือ ทุกคลิปเนี่ยครับ ผมจะพูดถึง Q&A ทุกคลิปเลยนะ ซึ่ง Q&A ผม อันนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่ละ ผมจะทำ Q&A ตอนที่มีผู้ติดตามถึง 500 คนนะครับผม ซึ่งก็อีกยาวครับผม ไม่รู้ว่าอีกกี่วัน กี่ปี กี่เดือน กี่สัปดาห์ นะ เราไม่มีทางรู้ โอ้ย เชี่ย อือหือ ลืมไปครับผม ชายผู้นี้เขาเคยเป็นนักชก MMA มาก่อนเมื่อ 70 เมื่อแบบ 20 ปีก่อนนะ เขาเคยเป็นนักชกมาก่อนนะผม นักมวยไทยครับผม เขาก็เลยมีความสามารถการตอบสนองที่เร็วมากๆครับผม กระสุน ก็ดีนะ ก็ ดีอะ เอาอะไรดีคน ตามแข่งของเอ้ย เอาความเสียหายดีกว่า ดีเรื่องความเสียหายนะ ก็ไม่มีอะไร scope นี่ก็ ไม่ต้องเอา scope ดีกว่า แป๊บเดียว Q&A จะทำตอน 500 Subscribe ฉะนั้น มาคอมเมนต์กันเยอะนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตอบ นะ ก็คือผมจะเลื่อนคอมเมนต์ดูทุกคลิปทุกคน แล้วคือ พอเลื่อนคอมเมนต์ดูทุกคลิปแล้วมัน เจอคอมเมนต์ที่น่าสนใจผมก็จะตอบนะผม โอเคนะ โอเคนะ อู้เกือบโดนนะผม คน โอ้โห โอ้โห ได้ยินปะเสียงอะ เสียงมันชิบหาย เสียงขอระดับขอปืนระดับทองมาเลย ไม่มีศัตรูผู้ไหนสามารถสู้กับผมได้ สาเหตุอะผมก็กูมันเก่งอะ เก่งมากอะแต่ผมคิดว่าไอ้แมป obby ผมจะไปออนไลน์ จะไปสร้างให้ทุกคนดู นะครับไม่ต้องโชว์เลยนี่ โอเคมีแล้วมีแล้ว นี่130แม่ โอ้นี่คือ reset reset โอ้ โหแม่งปืนอะไรมั่งเนี่ย แม่งมีกี่ปืนแล้วอุ๊ย นั่นตัวอะไรวะ เชี่ยบอสบอสทุกคน เด็กบอสแม่งอุ้ย โอ้ my god oh my god oh my god oh my god ว้ายเหี้ย โอ้โห บอสแม่งกาก บอสแม่งกากเกินครับผม แต่ในจังหวะนั้นเองเมื่อกี้กูก็เกือบจะตายแล้วครับ โหยิงรัวมากครับผม มาดิ ขอให้มีผู้ติดตามถึง100ผู้ติดตามกูด้วยเถอะสาธุ มาดิโอ้ยเหี้ย เกือบแล้ว แต่ถ้ามี500ผู้ติดตามแล้ว Q&A มันยังไม่มีใครมาติด ไม่มียังมีใครไม่คอมเมนต์นะผมก็ยังไม่ทำนะผมก็จะไป 1,000 ผู้ติดตามเลยนะผม นะเพื่อรอให้คนมาคอมเมนต์กันนะ โอ้โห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  อิ่มหนำสำราญวัตถุโบราณของซิป สามก็โอกาส 100% ที่จะดึงแร่เข้าหาคุณทันหรือว่าคุณมือกา ถ้าเปิดเทอมกูก็ไม่มีเวลาจะมาลงคลิปให้ทุกคนดูนะ จะไปลงเย็นๆนะ โอ้โห ดีจริงๆเลยไหม มาเดี๋ยวครับผม มาดิมาดิ กูด่าได้หมดอะไอซ่า อาฟู เนี่ยครับเยี่ยวเล็ด เยี่ยวเล็ดเย็ดใส่ถุงเดี๋ยวอ๋อ กู FK นะ K แต่กูก็เป็นคน FK โหโห โห เมื่อกูมันโหดอะครับ อีกทีนึงจะไปเล่นนักมวยนะนักมวยมันเล่นสนุกจริง นักมวยมันสนุกสนุกแต่เนี่ยยังไม่ค่อยนะโอ้โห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 ซิกแซกฟูไฟซิกแซกฟูไฟผมซิกแซกฟูไฟ แมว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  ถึงด่าน20เมื่อไหร่ ผมจะเลิกเล่นนะผมว่าตอนนี้ถ่ายก็มา9 นาทีแล้วนะ เร็วนะเร็วครับ โอ้โห เอาอะไรดีทุกคน เลี้ยไก่ก็ไม่ค่อยสำคัญนะ อันนี้สำคัญเว้ย เอาอะไรดี อันเนี้ยไอมือน่ะ หน้าอกก็สำคัญเอาหน้าอกแล้วกันก็สำคัญเหมือนกันแหละ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เชี่ยมีแต่ของดี เนี่ยการโจมตีเราต้องช่างมันคนแล้วก็ไม่ซื้ออะไรเหมือนเดิมแล้วโอ้โหมันเป็นพันแล้วอ่ะ กูนี่มันรวยจริง ผมรู้สึกแบบ อยากกิน น้ำแบบ คอแห้ง ครับยิงเอาไว้ครับ ยิงเป็นน้ำ ไหลเป็นตุด ไหลเป็นตดไหลเป็นขี้ แต่ยิงนึกว่า The Flash โอ้โห ดูเหมือนเร็วนะแต่ว่า damage มันก็ยังไม่ค่อยเร็วไม่ถึง โอ้โห my god ทำไมมันเร็วขนาดนี้วะ ทุกคนผมแป๊บเดียวเนี่ยผมใกล้จะ แบบทำภารกิจแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าด่าน20มันจะเกิดขึ้นนะคนแต่ว่าถ้ามันยังไม่ถึง5ดาวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกูเพิ่งสังเกตไอ้เหี้ยกูยิงเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย เมื่อกี้พอแล้ววะโอ้โหซิกแซกโฟไฟ โอ้ my god my god โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับผม อยากให้เล่นแบบอะไรก็พูดมานะ มีหนึ่งอะ มีหนึ่งที่ผมได้อัตราการ แบบการไม่รู้ว่าความเสียหายไก่อันนี้ยังไม่ได้ ความเสียหายไก่นี่กว่า โอ้โหรอเลี้ยวเยี่ยวใส่ถุง มา เชียแดง ทุกคน ผมเจอแดงแล้ว กูนึกว่าไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตนะไม่ได้เจอแดง ไม่กอด เฮ้ยกูต้องเป็นทีมที่โหดกูนั่ง AFK กูยังทำได้ เชื่อกูสิ แม่งกูนี่มัน my god อย่างโหดทุกคน ทุกคนอย่าเบื่อนะ เพราะว่าผมก็เบื่อเหมือนกันนั่นแหละ เบื่อกับทุกคนนั่นแหละ โอ้โหโอ้โห my god oh my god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  โอ้โหกูเกือบแตก กูเกือบแตก ไอ้สัส กูเกือบไปขึ้นสวรรค์นะเมื่อกี้ แม่กูจะขึ้นไปตรงนั้นแล้วแม่ โอ้โหยิงครับผมยิงแบบโอ้โหมันจะกันเลยโอ้โหมันกันหลบหลีกกันหลบหลีกกันหลบได้หลบได้โอ้โห อุ้ยเชี่ย ถ้าเวลาไม่หมดนะเมื่อกี้กูตายแล้วเพราะว่ากูโดนตอนนั้นกูโดนฟันครั้งเดียวกูตายเลย เหี้ย อะไรความเสียหายทำไม อุ้ยขอโทษครับเลยครับ โอ้โหทำไมความเสียหายลดได้ใกล้ แต่ความเสียหายธาตุมันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าผมเล่นเอาเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเกี่ยวนี่คือสำคัญเลย เกี่ยวนี่คือสำคัญเลย ครับเรียนต่อครับผมอุ้ย แบบ เชี่ยด่านที่19แล้วคน ด่านที่19ชั้น1ชั้น2ยังไปไม่ถึง เดี๋ยวค่อย โอ้โหไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็โอ้ไม่อุ้ยเชี่ยเชี่ยเซ็กโฟไฟเมื่อกี้โอ้โหอุ้ย <coughs> มาดีมาดีมาดี มาดีเชี่ย กูนี่มันเจ๋งจริงอุ้ยยิงเจ๋งเป้งเจ๋งเป้งโอ้เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งผม นะ สร้างอุ้ยสร้างเมือง EP 3ผมจะสร้างให้มันใหญ่ขึ้นโอ้ไม่โอ้ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคนนะบอกเลยว่ามันแน่สร้างเมือง EP 3จะไปฟาร์มเงินจริงๆโอ้ โอ้ my god โอ้ my god มันก็โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้น เชี่ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ เชี่ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ กูจะเอ๋อนะเมื่อกี้กูเอ๋อเลยเมื่อกี้ เชี่ย ใช่ เมื่อกี้อะไรวะอุ้ยอุ้ยบอส บอสแต่มันก็ต้อง ตายอยู่ดีไอ้บอส มันเป็นบอสที่ห่วยแตก โอ้ my god ชนะแล้วชนะแล้วทุกคน ในที่สุด มหา โคตลีอาชันก็สามารถเอาชนะ ด่านหนึ่งไอ้นี้ได้ นะครับเกือบตายแล้วแก แล้วก็สู่เมนู EP หน้านะผม EP หน้าเจอกันนะทุกคน เดี๋ยวขอเก็บของไว้พวกนี้ก่อน เชี่ย มันหลบได้ไงก่อนนะ EP หน้าผมเจอกัน บ๊ายบาย โอเค เมื่อกี้กดผิดนะ โอเคครับ บ๊ายบายใหม่นะครับผม บ๊ายบาย